กราบสวัสดีครับผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับวันนี้นะครับผมประกาศรับซื้อนะครับแบงค์ร้อยช้างแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่แบบนี้นะครับใบละ 7,000 บาทนะครับทำไมถึง 7,000 บาทก็เพราะว่าเป็นเลขตองนั่นเองนะครับนี่คือตอง3หมดเลยนะครับถ้าเป็นเลขตองแบบนี้นะครับสภาพ UNC นะครับผมรับซื้อใบละ 7,000 บาทนะครับอันนี้คือด้านหน้านะครับ อันนี้คือด้านหลังนี่นะครับแต่ถ้าเป็นเลขธรรมดาแบบนี้นะครับคือร้อยช้างเหมือนกันแต่เป็นเลขธรรมดาทั่วไปที่แบบเลขขึ้นด้วย2 3 4 5มั่วๆแบบเงี้ยครับ แบงค์แบบนี้ยังไม่แพงนะครับแบงค์แบบนี้ใบหนึ่งก็120 130นะครับถ้าเป็นเลขตองขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับแพงทันทีนะครับแล้วแต่สภาพด้วยนะครับอันนี้คือเลขตอง7หลักนะครับ7หลักจะแพงกว่า6หลักนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแบงค์ร้อยตัวนี้ครับเป็นแบงค์อะไรก็แล้วแต่นะครับแบงค์ตลกแบงค์แปลกหรือเลขสวยๆเลขตองนะครับนำเสนอได้นะครับ ยังไงนะครับผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ นี่นะครับคือแบงค์ร้อยช้างนะครับหรือแบงค์ร้อยแบบ13นั่นเองนะครับ แบงค์แบบนี้นะครับผมรับซื้อใบละ 7,000 บาทนะครับต้องเป็นเลขตองแบบนี้เท่านั้นนะครับนี่แบบตองแบบนี้เลยนะครับมีมูลค่านะครับเผื่อเพื่อนๆไปค้นที่บ้านเจอนะครับสังเกตที่เลขนะครับเลขตองแบบนี้นะครับใบละ 7,000 บาทนะครับต้องสภาพ UNC นะครับนี่คือด้านหลังนะครับนี่แบบนี้นะครับ